Show man a sign if you're down for the gang. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can.
สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมอ่า Iruna online นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในวันนี้เราจะมาล่าบอสนะครับ ชื่อว่าบาบาโดมั้ง ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ กันหน้าบอสนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ บัฟก่อน แล้ว บอสบาบาโดอ่ะ ของที่ได้มานะครับ ต้อง ขอบคุณคุณปามากเลยนะครับ เพราะคุณปาเป็นคน drop ได้นะ นี่ครับ เห็นป่ะ บาบาโด หรือผมชอบเรียกว่าบอสนกอ่ะ อือหือ มา สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นหก บอสตัวนี้อึดนะ ของที่ drop ก็เป็นหินนะครับ เป็นหินสี เดี๋ยวเราจะ ไปดูข้างนอกกันนะครับ เนี่ยครับ หิน อ่า ระยะโจมตีบวกหนึ่ง ผมก็ยังคิดนะว่าว่ามันมันดีดีเหรอ ผมยังถามอ่าคุณปาล์มไปนะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะครับ แต่น่าจะดีนะ ถ้าใส่ให้พวกเวทมั้ง น่าจะดีนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบเกมนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ